ผู้กัน เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
คือแม็กกับปังปอนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบที่นี่เขาเกลียดที่นี่แต่นี่ก็ผ่านมาสองเดือนแล้วนะที่แม็กกับปังปอนเขาอยู่กับเราแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับเลยอ่ะ
จริงด้วย งั้นเราไปถามแม็กกันดีกว่าว่าแม็กจะอยู่อีกนานไหม เราจะได้วางแผนซื้อของอำนวยความสะดวกมาให้แม็ก แม็กกับปังปอนจะได้ไม่ลำบากไง
อืม ก็ดีนะจะได้อยู่กันแบบสบายๆเนอะ
อืม
โอ้ยแม็กฉันเบื่อที่นี่แล้วว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับกรุงเทพกันน่ะ
ตอนนี้เรากลับไปที่กรุงเทพไม่ได้แล้วปังปอน ปังปอนก็รู้ดีนี่ว่าชีวิตกรุงเทพของเราตอนนี้ มันพังไปหมดแล้ว นี่ และที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของเราที่นั่นมันก็ไม่ได้ดีด้วย
เมื่อไหร่เราจะรวยกันสักทีเนี่ยฉันเบื่อที่ต้องมานั่งกินมาม่าแล้วเนี่ย
อดทนหน่อยนะปังปอน เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยมันก็ลำบากแบบนี้แหละไว้เดี๋ยวเรามีเงินเก็บเงินได้ได้เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เราก็รวยแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
ก็เมื่อตอนเรามีทุนมีเงินไง
ฉันรู้แล้วว่าเราจะเป็นเจ้าของกิจการยังไงโดยไม่ต้องลงทุน
ขโมยของบริษัทแบบนี้ฉันไล่ออก
โอ๊ย ผมขอโทษนะครับเจ้านายคือให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับคือผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ
ฉันขอโทษค่ะขอโทษจริงๆนะคะฉันขอโทษค่ะ
เอ้ย
คุณเมืองเปิดให้ฉันด้วยค่ะคุณเมืองคะฉันขอโทษค่ะ มีเงินแค่ห้าร้อยเองอะแล้วอย่างนี้เราจะพอมีจ่ายค่าห้องไหมเนี่ย จะทำยังไงดีอะ
กลับไปพึ่งพ่อแม่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วอะ เราเป็นคนดิ้นรนที่จะมาอยู่ที่นี่กันเอง
เรามีเพื่อนที่ช่วยบ้างไหมอะ
มีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงชื่อเก่งอะ มันอยู่บ้านนอก ตอนเด็กๆอะแม็กกับเก่งสนิทกันมากเลยนะ มันต้องช่วยเราให้เราอาศัยอยู่ด้วยแน่ๆเลยอะงั้นเรารีบเก็บของกันเถอะปังปอน
คนกรุงเทพไปให้คนบ้านนอกช่วย มีหวังต้องโดนดูถูกแน่ๆเลยอะ
อืมก็จริงอะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
เราก็ไม่ต้องให้มันรู้ไงว่าเราจน
ดีแค่ไหนแล้วนะที่คุณเมืองเขาไม่แจ้งความจับเราที่เราขโมยของเขาไปขายเองอะ ขืนกลับไปตอนนี้เนี่ย คุณเมืองเขาก็คงไม่รับเรากลับเข้าทำงานอีกแล้วหรอก มีบ้านให้อยู่อาศัยแบบเนี้ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
คุณเมืองเหรอ
แม็ก แกลำบากกลับมาทำไมไม่บอกฉันวะเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
เฮ้ย ลำบากอะไรของแกฉันก็อยู่สุขสบายดี แกอย่ามาพูดมั่วๆนะ
ฉันได้ยินเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพหมดแล้ว
แล้วยังไง แกจะมาดูถูกพวกฉันสองคนละสิ
ฉันจะช่วยต่างหากล่ะ
แกจะช่วยฉันยังไง แกเป็นแค่ชาวสวนบ้านนอกกระจอกกระจอกแบบนี้แกจะช่วยฉันยังไง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณเมือง <coughs> ฉันผู้กันนะคะ ผู้ถือหุ้นส่วนบริษัท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือฉันมีเรื่องจะรบกวนคุณเมืองหน่อยอะค่ะ คุณเมืองช่วยรับแม็กกับปังปอนเพื่อนของฉันเข้าทำงานหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรผิดพลาดเนี่ย ฉันรับผิดชอบเองค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แกโกหก
ฮัลโหลครับ คุณเมือง ฮะ อะไรนะครับ คุณเมืองให้ผมกลับเข้าไปทำงานเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเมืองขอบคุณมากๆเลยครับ ผู้กันเธอทำได้ยังไงอ่ะ
คือฉันกับผู้การเนี่ยเราเคยทำธุรกิจที่กรุงเทพ ทุกธุรกิจเนี่ยสำเร็จหมด จนถึงจุดจุดหนึ่ง ที่ฉันกับผู้กันอยากจะกลับมาใช้ชีวิตสบายๆที่นี่ เราก็เลย ตัดสินใจขายหุ้นกันนะ
แต่กับคุณเมืองเนี่ย ฉันขายหุ้นส่วนให้แค่บางส่วน มันก็เลยยังพอมีตำแหน่งงานว่างอยู่ ครั้งนี้เธอสองคนกลับไปเนี่ยก็อย่าทำอะไรให้มันผิดพลาดนะ เพราะกว่าฉันกับเก่งจะประสบความสำเร็จจน ปล่อยวางทุกอย่างได้ขนาดเนี้ย เราสองคนก็ลำบากมากๆเหมือนกัน
ขอบคุณมากนะผู้กัน แล้วก็ขอโทษที่ทำไม่ดีกับแกด้วยนะ
ฉันก็ด้วยนะ ฉันก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆนะ เก่งผู้กัน
ไม่เป็นไรหรอก ฉันกับผู้การเนี่ยไม่โกรธแกหรอก แต่แกจำไว้นะ ว่าเพื่อนจริงๆเนี่ยจะไม่ซ้ำเติมเพื่อน จะไม่ดูถูกเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลาแกอยู่กับฉันเนี่ย แกไม่ต้องเข้มแข็งหรือทำตัวเหนือฉันก็ได้ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เราโตมาด้วยกัน เราเป็นคนเท่ากันนะเว้ย
เพื่อนที่ดีจะรักและอยู่กับคุณเพราะตัวตนของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องแต่งแต้มเปลือกของคุณให้สวยงาม แม้แต่นิดเดียว